เขาเจ้าลงหนองบ้านโพนสิม โอ้ย คือหลายคักแท้ ผู้ใดได้ปลาใหญ่ แก่เข้ามาแหน่ ปลาใหญ่มีบ่ เป็นร้อยได้เนาะส้นเนาะ ฮะ เออ วิทย์อยู่ดอก จอดไว้นั่นละ เดี๋ยวไปหาเพิ่นจักคราวเป็นจั่งใด ลาวก็บุญหาหมู่อยู่ ผู้ใหญ่สมบัติ หว่านมาพร้อมกันบ่ เอาหว่านมาพร้อมกันได้ไหมยัง คือขึ้นมาแล้ว ได้หลายโตแล้วบ่ ว่าได้บ่ โอ้ย คนเป็นร้อยเลย หนองประมาณ 5 ไร่เนาะนี่เนาะ หรือ 10 ไร่บ่ ได้หนองใหญ่ตัวบ้านโพนสิมนี่ ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล ม่วนๆ เนาะ ยามฮ้อนนี่เนาะ ผู้ใดได้ปลาแล้วม่วนแฮง มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นยังลงทะเบียนเอาอีกอยู่ มา มา ตึกเลาะฝั่งตัวมันสิได้ ปลามันแตกเข้ามาฝั่งนี่ เจ้าฮิมฝั่งนี่มันยังลองเบิ่ง วนมาอยู่ขอนอยู่ฝั่งเบิดบ่ปลา ไผก็ไปหว่านแต่ทางกลาง ทางกลาง อู้ คือบ่เห็นเอาปลาขึ้นจักเทื่อวะ แน่ ลงกับเพิ่น เลาะฝั่ง เลาะฝั่ง งมเลาะฝั่งนี่จังสิพ้อปลา โอ้ย คนหลายบ่พอย เนื้อที่พอ 10 ไร่บ่ส้น เออ พอเลยเนาะ
น่าจะพอ
เออ ใส่เลาะฝั่งนี่จวด โคมคือบ่โคมนี่ มันแตกมาพี้เบิดแล้วปลา เอาขึ้นมาเบิ่ง เอาขึ้นมาเบิ่ง ดิ้นจวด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  ผู้อยู่ฝั่งเนี่ยสิได้ บ่ มื้อนี้เซาซะก่อนเนาะ มาแต่ต่างอำเภอก็มีเลย
มาแล้ว เขาลงเฟซบุ๊กไลฟ์
คันปล่อยปลาไว้หลาย ปลาก็สิหลายอยู่ สำคัญว่าปล่อยปลาไว้หลายบ่ น้ำก็สิบ่เลิกปานใดเนาะนี่เนาะ เอาเบิ่งใหม่ต่ออีก